หากคุณอยู่ในวัย 65-80 ปีและยังคงทน ต่อการถูกดูหมิ่นจากคนในครอบครัว ถูกเพิกเฉยจากผู้ให้บริการด้านสุขภาพ หรือปล่อยให้ใครมาละเมิดขอบเขตของคุณ วิดีโอนี้จะเปลี่ยนทุกอย่าง ในวันนี้ดิฉันจะมาเปิดเผย 5 สิ่งที่ควรหยุด ยอมรับจากทุกคนอย่างเด็ดขาด และทำไมการตั้งขอบเขตนี้ จึงไม่ใช่เรื่องเห็นแก่ตัว แต่เป็นสิ่งจำเป็นต่อ สุขภาพกายและใจของคุณ โปรดติดตามไปจนถึงท้ายคลิป เพราะข้อที่ 5 จะทำให้คุณตกใจ และดิฉันรับประกันว่าคุณกำลังทนอยู่ โดยไม่รู้ตัวว่ามัน สร้างความเสียหายแค่ไหน ที่ที่เราพูดคุยเรื่องสำคัญสำหรับคุณ ดิฉันมาที่นี่ในวันนี้ เพราะผู้สูงอายุจำนวนมากต้องทนทุกอย่างเงียบๆ ยอมรับการปฏิบัติที่พวกเขาไม่เคยยอมในวัยหนุ่มสาว แต่ความจริงก็คือ อายุไม่ได้ทำให้คุณสมควรได้รับความเคารพ ความเมตตาและศักดิ์ศรีน้อยลง วันนี้ดิฉันจะพาคุณไปดู 5 สิ่งที่คุณต้อง หยุดทนทันที เราจะพูดถึงผลกระทบทางจิตวิทยา ที่มีต่อความเป็นอยู่ที่ดีของคุณ บทพูดที่ใช้ได้จริงในการตั้งขอบเขต และเหตุผลที่การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ จะช่วยยืดอายุของคุณได้จริง งานวิจัยที่ดิฉันจะนำมาแบ่งปันจะทำให้คุณประหลาดใจ และในตอนท้ายคุณจะมีแผนปฏิบัติการที่สมบูรณ์ แต่ก่อนที่เราจะลงรายละเอียด หากคุณพร้อมที่จะทวงคืนพลังของตัวเอง และใช้ชีวิตในช่วงวัยทอง อย่างสมศักดิ์ศรีที่คุณคู่ควร กดปุ่มถูกใจตอนนี้เลย มันจะบอกให้ดิฉันรู้ว่าคุณจริงจัง กับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ และช่วยให้ผู้สูงอายุคนอื่นๆ ได้พบกับเนื้อหาที่เปลี่ยนชีวิตนี้ ทีนี้เรามาเริ่มกันที่สิ่งแรก ที่อาจจะกำลังเกิดขึ้นกับคุณอยู่ตอนนี้ สิ่งแรกที่คุณต้องหยุดทนคือ การถูกเพิกเฉยหรือเร่งรัดจากผู้ให้บริการด้านสุขภาพ ที่มองว่าความกังวลของคุณเป็นแค่เรื่องของคนแก่ ลองนึกภาพตาม คุณเดินเข้าไปในห้องตรวจของหมอ พร้อมกับอาการปวดที่ชัดเจน ความกังวลเรื่องความจำหรืออาการอ่อนเพลีย แต่แทนที่จะได้รับการตรวจอย่างละเอียด คุณกลับได้ยินว่าก็คุณอายุ 70 แล้ว จะไปคาดหวังอะไร นี่ไม่ใช่แค่เรื่องน่าหงุดหงิด แต่ยังเป็นอันตรายและเป็นการเลือกปฏิบัติ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง การเหยียดอายุในการดูแลสุขภาพกำลังฆ่าชีวิตผู้สูงอายุ งานวิจัยชี้ว่าเมื่อแพทย์สรุปอาการว่า เป็นแค่เรื่องของวัย พวกเขามักจะมองข้ามภาวะร้ายแรงถึง 40% อาการเจ็บหน้าอกไม่ได้เกิดจากอายุเสมอไป มันอาจเป็นโรคหัวใจได้ อาการสับสนไม่ได้เป็นแค่ความจำเสื่อมตามวัยเสมอไป มันอาจเกิดจากปฏิกิริยาของยา หรือการขาดวิตามินได้ ดร.ซาร่า แมทธิวจากจอห์นส์ฮอปกินส์พบว่าผู้สูงอายุที่กล้าพูดเพื่อสิทธิ์ของตนเอง มีชีวิตยืนยาวกว่าผู้ที่ยอมรับการดูแลแบบส่งๆ โดยเฉลี่ย 3.2 ปี ทำไม เพราะพวกเขาได้ตรวจพบภาวะที่รักษาได้ตั้งแต่เนิ่นๆ แทนที่จะปล่อยให้มันลุกลาม แต่ปัญหาคือ คุณถูกปลูกฝังให้เคารพผู้มีอำนาจ และไม่ตั้งคำถามกับหมอ ธรรมชาติที่เคารพผู้อื่นนั้นกำลังย้อนกลับมาทำร้ายคุณ การดูแลสุขภาพสมัยใหม่เคลื่อนที่เร็ว และถ้าคุณไม่พูดคุณก็จะถูกมองข้าม แล้วคุณต้องทำอย่างไร อันดับแรกเตรียมตัวสำหรับการนัดทุกครั้ง จดอาการของคุณให้ชัดเจน ว่าเริ่มเมื่อไหร่ และส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันอย่างไร ระบุให้ละเอียด อย่าพูดแค่ว่าฉันเจ็บ แต่ให้พูดว่าฉันมีอาการปวดแปลบที่เข่าซ้าย ทุกเช้าในช่วง 3 สัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งทำให้ฉันขึ้นบันไดไม่ได้ อันดับที่ 2 ใช้ประโยคเด็ดนี้ คุณหมอคะครับ ฉันอยากให้คุณหมอลงบันทึกในประวัติของฉันว่า คุณหมอเลือกที่จะไม่ตรวจสอบอาการนี้เพิ่มเติม แล้วคอยดูว่าทัศนคติของพวกเขาจะเปลี่ยนไปเร็วแค่ไหน พวกเขาไม่อยากมีความรับผิดชอบนั้น อันดับที่ 3 ถ้าคุณรู้สึกถูกเร่งรัด ให้พูดว่าฉันเข้าใจว่าคุณหมอมีงานยุ่ง แต่ฉันต้องการเวลาอีก 5 นาที เพื่อพูดคุยถึงความกังวลของฉัน สุขภาพของฉันมีค่าพอสำหรับเวลานี้ อย่าลืมว่าคุณคือผู้จ่ายค่าบริการนี้ คุณเคยรู้สึกว่าถูกแพทย์เพิกเฉยบ้างไหม เล่าให้เราฟังในคอมเมนต์ได้เลย คุณไม่ได้อยู่คนเดียว และการแบ่งปันเรื่องราวของคุณ จะช่วยให้ผู้อื่นตระหนักว่าพวกเขาสมควรได้รับการดูแลที่ดีกว่านี้ การเปลี่ยนแปลงจะเริ่มต้นขึ้นเมื่อคุณรู้ว่า การปกป้องสุขภาพของตัวเองไม่ใช่เรื่องน่าลำบากใจ แต่เป็นการกระทำที่ฉลาด อาการของคุณสมควรได้รับการตรวจสอบ ความกังวลของคุณสมควรได้รับคำตอบ และสุขภาพของคุณสมควรได้รับเวลาและความสนใจ โดยไม่คำนึงถึงอายุของคุณ สิ่งที่สองที่คุณต้องหยุดทนอย่างเด็ดขาดคือ การถูกหลอกลวงและครอบงำทางการเงิน ที่มุ่งเป้าไปที่คนวัยคุณ และรวมถึงการถูกกดดันจากคนในครอบครัวของคุณเอง ดิฉันขอเล่าเรื่องของแอกเนส หญิงม่ายวัย 72 ปีที่สูญเงิน 40,000 ดอลลาร์ ให้กับหลานชายของเธอเอง เขาโน้มน้าวเธอว่าโอกาสทางธุรกิจของเขา จะช่วยให้เธอมีอนาคตที่มั่นคง โดยใช้ความรักและความกลัวของเธอ เกี่ยวกับเงินที่อาจจะหมดไปเป็นเครื่องมือ ในภายหลังเธอพบว่าเขาเอาเงินไปใช้หนี้พนัน นี่คือความจริงที่น่าตกใจ การทารุณกรรมทางการเงินต่อผู้สูงอายุทำให้ชาวอเมริกันสูญเงินไปกว่า 36 พันล้านดอลลาร์ต่อปี และ 60% ของการทารุณกรรมนี้ มาจากคนในครอบครัวหรือเพื่อนที่ไว้ใจ พวกเขารู้ดีว่าจะกดปุ่มอารมณ์ไหนของคุณ ความปรารถนาที่จะช่วยเหลือ ความกลัวที่จะต้องอยู่คนเดียว ความกังวลว่าจะเป็นภาระ กลยุทธ์การบงการนั้นคาดเดาได้ พวกเขาสร้างความเร่งด่วน คุณย่าครับผมต้องการเงินวันนี้ ไม่อย่างนั้นผมจะตกงาน พวกเขาใช้ความรู้สึกผิด หลังจากที่ผมทำทุกอย่างให้คุณย่า คุณย่าจะไม่ช่วยผมเลยเหรอ พวกเขาใช้ความกลัวของคุณเป็นเครื่องมือ แม่ครับถ้าแม่ไม่ลงทุนเงินนี้ เงินเฟ้อจะทำลายเงินออมของแม่ แต่สิ่งที่พวกเขาทำจริงๆ คือ พวกเขากำลังขโมยความเป็นอิสระ ความมั่นคงและความสบายใจของคุณ เงินทุกดอลลาร์ที่พวกเขาเอาไป คือเงินที่คุณอาจจำเป็นต้องใช้สำหรับการดูแลสุขภาพ การซ่อมแซมบ้านหรือเพียงแค่ รักษาศักดิ์ศรีของคุณในวัยชรา ผลกระทบทางจิตวิทยาเป็นเรื่องร้ายแรง เหยื่อเล่าว่าพวกเขารู้สึกโง่อับอายและโดดเดี่ยว พวกเขาหยุดเชื่อมั่นในวิจารณญาณของตัวเอง อัตราการเป็นโรคซึมเศร้าในผู้สูงอายุ ที่ถูกทารุณกรรมทางการเงิน สูงกว่าคนในวัยเดียวกันถึง 300%แล้วคุณจะปกป้องตัวเองได้อย่างไร อันดับแรกตั้งกฎ 24 ชั่วโมง การตัดสินใจทางการเงินใด ๆ ที่เกิน 100 ดอลลาร์ ต้องใช้เวลาคิดทบทวนเต็มวัน ไม่มีข้อยกเว้น โอกาสที่แท้จริงจะรอได้ แต่การหลอกลวงจะสร้างความเร่งด่วนปลอมๆ อันดับที่สองหาคนคอยสนับสนุนทางการเงินของคุณ คนที่ไม่ได้รับผลประโยชน์ใด ๆ จากเงินของคุณ ไม่ใช่ลูกหรือหลาน แต่เป็นเพื่อนที่ไว้ใจได้ที่ปรึกษา หรือผู้เชี่ยวชาญที่สามารถให้คำแนะนำอย่างเป็นกลาง อันดับที่สามเรียนรู้ประโยคที่เป็นธงแดงเหล่านี้ นี่เป็นความลับระหว่างเรา คุณต้องลงมือทำตอนนี้เลย อย่าบอกใครเรื่องนี้ หรือคุณฉลาดเกินกว่าจะพลาดโอกาสนี้ เมื่อคุณได้ยินคำเหล่านี้ให้หนีไปให้ไกล สำหรับการกดดันจากครอบครัว ให้ใช้บทพูดนี้แม่เวพ่อรักลูกนะ แต่แม่เวพ่อตัดสินใจแล้วว่า จะไม่ให้ใครในครอบครัวยืมเงิน มันเป็นการปกป้องความสัมพันธ์ของเรา เรามาหาทางอื่นที่แม่หรือพ่อจะสนับสนุนลูกได้นะ นี่คือความจริงที่เจ็บปวด เงินของคุณเป็นตัวแทนของเสรีภาพ ทางเลือกและความมั่นคงของคุณ เมื่อใครบางคนกดดันให้คุณมอบเงินให้ พวกเขากำลังขอให้คุณสละความเป็นอิสระของคุณ ความต้องการในทันทีของพวกเขามีค่าพอ กับความเป็นอยู่ที่ดีในระยะยาวของคุณหรือไม่ คุณเคยถูกกดดันทางการเงินแบบไหนมาบ้าง แบ่งปันในคอมเมนต์ได้เลย เรื่องราวของคุณอาจช่วยป้องกันไม่ให้ คนอื่นตกเป็นเหยื่อจำไว้ว่าการปฏิเสธการบงการทางการเงิน ไม่ใช่เรื่องเห็นแก่ตัว แต่เป็นการรักษาตัวเอง ความมั่นคงทางการเงินของคุณคือหลักฐานของ ความเป็นอิสระของคุณ และการปกป้องมันก็คือการปกป้องอนาคตของคุณ สิ่งที่3ที่คุณต้องหยุดทนทันทีคือ การบงการทางอารมณ์และคำพูดให้รู้สึกผิด โดยเฉพาะประโยคที่ว่าหลังจากที่ฉันทำทุกอย่างเพื่อเธอ ประโยคนี้มันเจ็บปวดลึกๆ เพราะมันใช้ความกตัญญูและความรักของคุณ เป็นอาวุธย้อนกลับมาทำร้ายคุณ บางทีอาจเป็นลูกที่โตแล้วของคุณพูดว่า แม่ครับข้าหลังจากที่แม่เสียสละทุกอย่างเพื่อผม แม่จะไม่ยอมเลี้ยงหลานให้ทุกวันหยุดเลยเหรอ หรืออาจจะเป็นเพื่อนพูดว่า เราเป็นเพื่อนกันมา40 ปี แล้วตอนนี้แกจะไม่ยอมให้ฉันยืมเงินเลยเหรอ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง พวกเขากำลังใช้ค่านิยมของคุณเอง ความภักดีความกตัญญูและความรัก เพื่อบงการการตัดสินใจของคุณ มันคือการแบล็กเมล์ทางอารมณ์ ที่ปลอมตัวเป็นคำขอจากใจ และมันสร้างความเสียหายอย่างมากต่อสุขภาพจิตของคุณ งานวิจัยจากสมาคมจิตวิทยาอเมริกันแสดงให้เห็นว่า ผู้สูงอายุที่ต้องเผชิญกับการบงการ ที่ใช้ความรู้สึกผิดเป็นประจำ มีระดับฮอร์โมนคอร์ติซอลใกล้เคียงกับผู้ที่ป่วยเป็นโรคทางกายเรื้อรัง ความเครียดที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนี้ทำให้ร่างกายของคุณแก่เร็วขึ้น และทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของคุณอ่อนแอลง แต่ปัญหาที่ลึกกว่านั้นคือคำพูดที่ทำให้รู้สึกผิดเหล่านี้ มักจะมาจากคนที่ควรรักและปกป้องคุณมากที่สุด เมื่อคนในครอบครัวของคุณใช้ความรักของคุณเป็นอาวุธ มันจะสร้างความสับสนความไม่มั่นใจในตัวเอง และความเหนื่อยล้าทางอารมณ์ คุณเริ่มตั้งคำถามถึงสิทธิ์ในการตั้งขอบเขต ในการปฏิเสธ หรือในการให้ความสำคัญกับความต้องการของตัวเอง ขอให้ชัดเจนตรงนี้ ความเมตตาในอดีตไม่ได้สร้างพันธะ ในอนาคตที่ไร้ขีดจำกัด ความจริงที่ว่าคุณเลี้ยงลูกของคุณ ช่วยเหลือเพื่อนในยามยาก หรือสนับสนุนคนในครอบครัว ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องเป็นหนี้พวกเขา ด้วยความเป็นอยู่ที่ดีในปัจจุบัน ด้วยเงินด้วยเวลาหรือด้วยความสบายใจของคุณ คุณได้ให้มามากพอแล้ว คุณได้เลี้ยงดูลูกของคุณมาแล้ว คุณได้เป็นเพื่อนที่ดีมาแล้ว คุณได้ทำตามหน้าที่ของคุณแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาที่จะปกป้องและดูแลตัวเองโดยไม่รู้สึกผิด แล้วคุณจะรับมือกับกลยุทธ์การบงการเหล่านี้ได้อย่างไร อันดับแรกจดจำรูปแบบ การทำให้รู้สึกผิดมักจะมีสูตรดังนี้ การย้ำถึงความเสียสละในอดีต การเรียกร้องในปัจจุบัน การข่มขู่ว่าจะถอนความรักหรือความสัมพันธ์ อันดับที่2ใช้เทคนิคแผ่นเสียงตกร่อง เลือกคำตอบเดียวแล้วพูดซ้ำ ฉันเข้าใจว่าเธอผิดหวังแต่คำตอบของฉันคือไม่ อย่าหาเหตุผลอย่าอธิบายเหตุผลของคุณ อย่าให้เครื่องกระสุนสำหรับการบงการต่อไป อันดับที่3กำหนดผลที่ตามมา ถ้าเธอยังคงกดดันฉันหลังจากที่ฉันปฏิเสธไปแล้ว ฉันจะขอจบการสนทนานี้ แล้วทำตามที่พูด เดินออกไปวางสายออกจากห้อง นี่คือการเปลี่ยนมุมมองที่ทรงพลัง แทนที่จะถามว่าฉันจะหลีกเลี่ยง การทำให้พวกเขาผิดหวังได้อย่างไร ให้ถามว่าทำไมพวกเขาถึงรู้สึกดีกับการบงการฉัน คนที่รักคุณอย่างแท้จริงจะเคารพขอบเขตของคุณ แม้ว่าพวกเขาจะรู้สึกผิดหวังในตอนแรก สำหรับผู้ที่ชอบบงการแบบไม่หยุดหย่อน ลองตอบแบบนี้ฉันสังเกตว่าเธอชอบพูดถึง ความดีในอดีตเมื่อฉันตั้งขอบเขต นั่นทำให้ฉันรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของเรา เป็นแค่การแลกเปลี่ยนมากกว่าความรัก เธอคิดแบบนั้นเหรอ คุณเคยตกเป็นเหยื่อของการถูกทำให้รู้สึกผิดแบบนี้บ้างไหม แบ่งปันประสบการณ์ของคุณในคอมเมนต์ คุณจะช่วยให้คนอื่นรู้ว่าพวกเขาไม่ได้อยู่คนเดียว และไม่ได้คิดไปเอง จำไว้ว่าความรักไม่ได้มาพร้อมกับการบงการ ความรักที่แท้จริงยอมรับคำว่าไม่ ได้อย่างสมบูรณ์ ความเอื้อเฟื้อเพื่อเผื่อในอดีตของคุณ ไม่ได้สร้างหนี้ที่ต้องชดใช้ไม่หมด มันคือของขวัญที่ให้ด้วยใจ และคุณสมควรได้รับการปฏิบัติด้วยความเคารพและความเมตตาเป็นการตอบแทน สิ่งที่สี่ที่คุณต้องหยุดทนคือ การถูกโดดเดี่ยวทางสังคมโดยผู้อื่น หรือการยอมรับความเหงาว่าเป็นส่วนหนึ่งของวัยชรา สิ่งนี้อาจทำให้คุณประหลาดใจ แต่การโดดเดี่ยวทางสังคม ไม่ได้หมายถึงการอยู่ตัวคนเดียวเสมอไป บางครั้งมันหมายถึงการอยู่ท่ามกลางผู้คน ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่มีตัวตน ไม่มีใครได้ยินหรือไม่เป็นที่ต้อนรับ บางทีการรวมตัวของครอบครัวของคุณ อาจหมุนรอบคนรุ่นใหม่ทั้งหมด ในขณะที่คุณนั่งเงียบๆอยู่ในมุมห้อง บางทีเพื่อนๆอาจหยุดชวนคุณไปทำกิจกรรม เพราะพวกเขาคิดว่าคุณแก่เกินไปที่จะสนุกกับมัน แต่ความจริงที่สำคัญคือ การโดดเดี่ยวทางสังคมเป็นอันตรายต่อสุขภาพของคุณ พอๆกับการสูบบุหรี่ 15 มวนต่อวัน งานวิจัยนั้นชัดเจน ผู้สูงอายุที่เหงา มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคสมองเสื่อมสูงขึ้น 50% มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคหลอดเลือดสมองสูงขึ้น 92% และเสียชีวิตเร็วกว่าเพื่อนๆ ที่มีความสัมพันธ์ทางสังคมที่ดี โดยเฉลี่ย 5 ปี แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างสังคมกลับทำให้เราเชื่อว่า การกลายเป็นคนไร้ตัวตนเป็นเรื่องปกติของวัยชรา ซึ่งนั่นไม่จริงเลย และถึงเวลาแล้วที่เราจะปฏิเสธ ความคิดที่สร้างความเสียหายนี้โดยสิ้นเชิง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นบ่อยๆ ลูกๆที่โตแล้วมีชีวิตที่ยุ่งเหยิงของตัวเอง และคิดว่าคุณเข้าใจว่าทำไมการมาเยี่ยมจึงน้อยลง เพื่อนๆก็จากไปหรือมีปัญหาสุขภาพ และแทนที่จะสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆ คุณกลับยอมรับว่าวงสังคมที่เล็กลงเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ คนในชุมชนปฏิบัติต่อคุณเหมือนคุณเป็นคนเปราะบาง หรือไม่สำคัญ พูดเสียงดังขึ้นพูดช้าลง หรือแค่พูดข้ามหัวคุณไป ความเสียหายทางจิตวิทยาเป็นเรื่องร้ายแรง เมื่อคุณถูกกีดกันหรือถูกเพิกเฉยอย่างต่อเนื่อง คุณจะเริ่มเชื่อว่าตัวเองไม่มีอะไรที่มีค่าพอจะมอบให้ ความมั่นใจของคุณจะลดลง ความสนใจของคุณจะจางหายไป และคุณจะเริ่มถอนตัวออกจากสังคมมากขึ้นไปอีก มันกลายเป็นวงจรที่ทำลายล้าง แต่คุณมีอำนาจมากกว่าที่คุณคิด อันดับแรกหยุดยอมรับเศษเสี้ยวทางสังคม หากการรวมตัวของครอบครัวมักจะเพิกเฉยต่อการมีอยู่ของคุณ ให้พูดขึ้นมาฉันก็อยากจะแบ่งปันเรื่องบางอย่าง หรือฉันก็มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกัน เสียงของคุณมีความสำคัญ และคุณมีภูมิปัญญาและประสบการณ์หลายสิบปี ที่สมควรได้รับฟัง อันดับที่2สร้างโอกาสทางสังคมใหม่ๆอย่างแข็งขัน เข้าร่วมศูนย์ชุมชนองค์กรอาสาสมัคร ชมรมหนังสือหรือคลาสออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุ กุญแจสำคัญคือการไปอย่างสม่ำเสมอ ความสัมพันธ์ต้องใช้เวลาในการพัฒนา แต่การลงทุนนี้จะให้ผลตอบแทนมหาศาล ในแง่ของความสุขและสุขภาพ อันดับที่3กล้าที่จะใช้เทคโนโลยี วิดีโอคอลกับครอบครัวที่อยู่ห่างไกล ชุมชนออนไลน์ที่สนใจเรื่องเดียวกับคุณ และการเชื่อมต่อผ่านโซเชียลมีเดีย สามารถขยายโลกทางสังคมของคุณได้อย่างมาก อย่าให้ใครมาบอกว่าคุณแก่เกินไป ที่จะเรียนรู้เครื่องมือเหล่านี้ อันดับที่ 4 ซื่อสัตย์กับครอบครัวเกี่ยวกับความต้องการของคุณ แทนที่จะทนทุกอย่างเงียบๆ ลองพูดว่าช่วงนี้แม่กับพ่อรู้สึกขาดการเชื่อมต่อ กับครอบครัว Kureskichulerekulakers Oisits กับครอบครัวเราจะนัดโทรคุย หรือมาเยี่ยมกันบ่อยๆ หน่อยได้ไหม ลูกๆที่โตแล้วส่วนใหญ่ไม่รู้ถึงผลกระทบของชีวิตที่ยุ่งเหยิงของพวกเขา ที่มีต่อความเป็นอยู่ที่ดีของคุณ นี่คือการเปลี่ยนมุมมองที่ทรงพลัง แทนที่จะรอให้คนอื่นชวน ให้คุณเป็นคนเริ่มชวนเอง จัดงานเลี้ยงอาหารค่ำ จัดคืนเล่นเกมวางแผนทำกิจกรรมกลุ่ม เมื่อคุณเป็นฝ่ายริเริ่มทางสังคม คุณจะดึงดูดคนที่มีความคิดคล้ายๆกัน ที่ให้ความสำคัญกับการเชื่อมต่อ สำหรับผู้ที่ต้องรับมือกับการสูญเสียเพื่อน ที่คบกันมาตลอดชีวิต จำไว้ว่ามิตรภาพใหม่ๆ ในวัยนี้ สามารถมีความหมายได้อย่างไม่น่าเชื่อ คุณทั้งสองคนได้ผ่านช่วงเวลา ของการเสแสร้งและเล่นเกมในสังคมมาแล้ว ความสัมพันธ์เหล่านี้สามารถพัฒนาได้อย่างรวดเร็ว และลึกซึ้ง ความท้าทายทางสังคมที่ใหญ่ที่สุดของคุณตอนนี้คืออะไร คุณรู้สึกโดดเดี่ยวหรือไม่ หรือคุณมีวิธีที่จะเชื่อมต่อกับคนอื่นแล้ว แบ่งปันในคอมเมนต์ได้เลย กลยุทธ์ของคุณอาจช่วยให้คนอื่นหลุดพ้นจากความเหงาได้ สรุปก็คือ คุณสมควรได้รับความสัมพันธ์ที่มีความหมาย การสนทนาที่น่าสนใจ และการเชื่อมต่อทางสังคมที่เติมพลัง มากกว่าที่จะทำให้คุณหมดแรง ความเหงาไม่ใช่ส่วนที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ของวัยชรา มันคือปัญหาที่มีทางแก้ไข และคุณมีอำนาจที่จะเริ่มลงมือทำได้ตั้งแต่วันนี้ สิ่งสุดท้ายและสำคัญที่สุดที่คุณต้องหยุดทน และนี่คือเรื่องใหญ่ คืออคติทางอายุเกี่ยวกับความสามารถ ความสำคัญและคุณค่าของคุณในสังคม นี่คือรูปแบบการเลือกปฏิบัติที่ร้ายกาจที่สุด ที่คุณต้องเผชิญ เพราะมันเป็นเรื่องปกติมาก จนบางทีคุณเองก็อาจซึมซับมันเข้าไป มันแสดงออกมาให้เห็นทุกที่ พนักงานร้านค้าที่พูดเสียงดังขึ้น และช้าลงโดยอัตโนมัติ ฝ่ายสนับสนุนด้านเทคนิคที่คิดเอาเองว่าคุณไม่เข้าใจคอมพิวเตอร์ คนอายุน้อยกว่าที่พูดจาแทนคุณจนจบ หรือคนในครอบครัวที่ตัดสินใจแทนคุณ เพื่อประโยชน์ของคุณโดยไม่ปรึกษาคุณเลย แต่สมมติฐานที่อันตรายที่สุดคือ การคิดว่าช่วงเวลาที่ดีที่สุดของคุณได้ผ่านไปแล้ว และคุณควรจะจางหายไปจากฉากชีวิตอย่างสง่างาม สิ่งนี้ไม่เพียงแต่ไม่เป็นความจริง แต่มันยังทำลายศักยภาพของคุณ และขโมยช่วงชีวิตที่เหลือของคุณไป ขอแบ่งปันข้อเท็จจริงที่จะเปลี่ยนมุมมองของคุณ พันเอ็กแซนเดอร์สมีอายุ 62 ปี เมื่อเขาให้สิทธิ์แฟรนไชส์ KFC ลอร่าอิงกันไวไม่ได้ตีพิมพ์หนังสือ Little House เล่มแรก จนกระทั่งอายุ 65 ปี คุณย่าโมเสสเริ่มอาชีพการวาดภาพเมื่ออายุ 78 ปี พวกเขาไม่ใช่ข้อยกเว้น แต่เป็นตัวอย่างของสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อผู้คน ปฏิเสธที่จะยอมรับข้อจำกัดทางอายุ แต่ในทุกๆวันคุณกลับถูกโจมตีด้วยข้อความ ที่บอกว่าคุณควรช้าลงระมัดระวัง อย่าลองสิ่งใหม่ๆ และยอมรับความคาดหวังที่ลดลง คนในครอบครัวพูดว่า แม่ครับบางทีแม่ไม่ควรขับรถตอนกลางคืนอีกแล้วนะ โดยไม่มีหลักฐานบ่งชี้ว่าคุณมีความบกพร่องใดๆ นายจ้างเลือกปฏิบัติกับคนทำงานที่มีอายุมากกว่า โดยคิดเอาเองว่าพวกเขาเรียนรู้หรือปรับตัวไม่ได้ แม้แต่ผู้ให้บริการด้านสุขภาพก็ยังกำหนดข้อจำกัด แทนที่จะหาทางแก้ไข ความเสียหายทางจิตวิทยานั้นรุนแรง เมื่อสังคมบอกคุณอยู่ตลอดเวลาว่าคุณกำลังเสื่อมถอย ไม่มีความสำคัญหรือเปราะบาง คุณก็จะเริ่มเชื่อมัน คุณจะหยุดท้าทายตัวเอง หยุดไล่ตามเป้าหมาย หรือหยุดเชื่อในศักยภาพของตัวเอง นี่สร้างเป็นคำทำนายที่เกิดขึ้นจริงด้วยตัวเอง ซึ่งจะเร่งความแก่และความเสื่อมถอยให้เร็วขึ้น แต่ความจริงที่พวกเขาไม่อยากให้คุณรู้คือ สมองของคุณยังสามารถเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ได้ตลอดชีวิต ประสบการณ์และภูมิปัญญาของคุณ คือทรัพย์สินที่มีค่าที่คนอายุน้อยกว่าไม่มี มุมมองของคุณที่ผ่านการเปลี่ยนแปลงมาหลายทศวรรษ นั้นมีความเกี่ยวข้องอย่างไม่น่าเชื่อ กับความท้าทายในปัจจุบัน แล้วคุณจะต่อสู้กับการเหยียดอายุได้อย่างไร อันดับแรกปฏิเสธการใช้ภาษาที่แสดงถึงข้อจำกัด เมื่อมีคนพูดว่าอายุขนาดนี้แล้วบางทีคุณไม่ควร ให้ตอบว่าคุณมีหลักฐานอะไรที่บ่งชี้ ว่าฉันทำสิ่งนี้ไม่ได้ ให้พวกเขาหาเหตุผลมารองรับสมมติฐานของพวกเขา แทนที่จะยอมรับมันโดยอัตโนมัติ อันดับที่2อยากรู้อยากเห็นและเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ไปเรียนคอมพิวเตอร์คลาสนั้น เรียนภาษาใหม่เริ่มต้นธุรกิจนั้น เดินทางไปยังจุดหมายปลายทางนั้น ทุกทักษะใหม่ที่คุณเชี่ยวชาญจะเอาชนะ การเหมารวมทางอายุ และพิสูจน์ความสามารถที่ต่อเนื่องของคุณ อันดับที่3อยู่ท่ามกลางผู้คนที่มองเห็นศักยภาพของคุณ ไม่ใช่ข้อจำกัดของคุณ ซึ่งอาจหมายถึงการหาเพื่อนใหม่ การเลือกผู้ให้บริการด้านสุขภาพที่แตกต่างไป หรือการตั้งขอบเขตที่ชัดเจนกับคนในครอบครัว ที่ปฏิบัติต่อคุณเหมือนเด็ก อันดับที่ 4 พูดถึงการเหยียดอายุ เมื่อคุณเผชิญหน้ากับมัน เมื่อมีคนตั้งสมมติฐานเกี่ยวกับความสามารถของคุณ ให้โต้แย้งทันที คุณกำลังตั้งสมมติฐานจากอายุของฉันซึ่งไม่ถูกต้อง ให้ฉันแสดงให้คุณดูว่าฉันทำอะไรได้บ้าง นี่คือการเปลี่ยนมุมมองที่ทรงพลัง แทนที่จะถามว่าฉันแก่เกินไปสำหรับสิ่งนี้ไหม ให้ถามว่าฉันจะทำอะไรถ้าอายุไม่ใช่ปัจจัย แล้วลงมือทำสิ่งนั้นเลย อายุเป็นเพียงตัวเลข มันไม่ได้กำหนดความสามารถ คุณค่าหรือศักยภาพของคุณ จำไว้ว่าทุกครั้งที่คุณต่อสู้กับ สมมติฐานที่เหยียดอายุ คุณไม่ได้แค่ช่วยตัวเอง แต่คุณกำลังเปลี่ยนมุมมองของคนต่อผู้สูงอายุทุกคน คุณกำลังพิสูจน์ว่าภูมิปัญญาประสบการณ์ และความสามารถไม่มีวันหมดอายุ อคติทางอายุแบบไหนที่คุณรู้สึกไม่พอใจที่สุด คุณมีวิธีไหนบ้างในการท้าทายการเหมารวมเหล่านี้ แบ่งปันชัยชนะของคุณในคอมเมนต์ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นปฏิเสธ ความเชื่อที่จำกัดเหล่านี้ด้วย ความจริงก็คือ คุณไม่ได้กำลังเสื่อมถอยไม่มีค่าหรือเปราะบาง คุณมีประสบการณ์มีปัญญา และมีความสามารถในการเติบโตอย่างต่อเนื่อง ถึงเวลาแล้วที่สังคมจะตระหนักถึงสิ่งนั้น และมันจะเริ่มต้นที่ตัวคุณ ด้วยการปฏิเสธที่จะยอมรับอะไร ที่น้อยกว่าความเคารพที่คุณคู่ควร ตอนนี้ลองจินตนาการถึงชีวิตของคุณในอีก 6 เดือนข้างหน้า หลังจากได้ใช้ขอบเขตเหล่านี้ คุณตื่นขึ้นมาด้วยความกระปรี้กระเปร่า เพราะคุณไม่ต้องหมดพลังงานไปกับคนที่ไม่เคารพคุณอีกต่อไป การนัดพบแพทย์ของคุณเป็นการสนทนาที่สร้างสรรค์ ไม่ใช่การถูกเพิกเฉยแบบเร่งรีบ บัญชีธนาคารของคุณปลอดภัย เพราะคุณหยุดเป็นทางออกทางการเงินให้ทุกคนแล้ว ความสัมพันธ์ในครอบครัวดีขึ้น เพราะมันตั้งอยู่บนความเคารพซึ่งกันและกัน ไม่ใช่ความรู้สึกผิดและการบงการ คุณมีส่วนร่วมทางสังคมกับผู้คนที่เห็นคุณค่าในการมีอยู่และการมีส่วนร่วมของคุณ ที่สำคัญที่สุดคุณได้ทวงคืนพลังของคุณแล้ว คุณไม่ทนต่อการถูกดูหมิ่นที่ปลอมตัวเป็นการดูแล การบงการที่ปลอมตัวเป็นความรัก หรือการเลือกปฏิบัติที่ปลอมตัวเป็นความห่วงใยอีกต่อไป คุณได้ระลึกได้ว่าอายุของคุณนำมาซึ่ง ปัญญาไม่ใช่ความอ่อนแอ ประสบการณ์ไม่ใช่ความไม่สำคัญ และวิจารณญาณไม่ใช่ความเสื่อมถอย การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของอารมณ์ แต่เป็นเรื่องของร่างกายด้วย ระดับความเครียดที่ลดลงหมายถึง การนอนหลับที่ดีขึ้นภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงขึ้น และพลังงานที่เพิ่มขึ้น คุณไม่ได้แค่เพิ่มปีให้กับชีวิตของคุณ แต่คุณกำลังเพิ่มชีวิตให้กับปีของคุณ คุณกำลังพิสูจน์ว่าช่วงวัย 70 และ 80 ปีของคุณ สามารถเป็นทศวรรษที่ทรงพลังเป็นตัวของตัวเอง และเติมเต็มที่สุดได้ นี่ไม่ใช่การกลายเป็นคนเรื่องมากหรือเรียกร้อง แต่เป็นการกลายเป็นคนที่มีวิจารณญาณ คุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกว่าใครสมควรได้รับ เวลาพลังงานและทรัพยากรของคุณ คุณมีสิทธิ์ที่จะคาดหวังความเคารพ ความเมตตาและการพิจารณา ที่สำคัญที่สุด คุณมีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ ในแบบของคุณเองไม่ใช่ของคนอื่น ถ้าคลิปนี้เปิดตาให้คุณเห็นขอบเขตที่คุณต้องตั้ง กดปุ่มถูกใจตอนนี้เลย มันจะช่วยให้ผู้สูงอายุคนอื่นๆ ได้พบกับเนื้อหาที่เปลี่ยนชีวิตนี้ ในคอมเมนต์บอกฉันหน่อยว่า ในบรรดา 5 สิ่งนี้คุณจะหยุดทนสิ่งไหน ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ความมุ่งมั่นของคุณช่วยให้คุณรับผิดชอบได้ และเรื่องราวของคุณก็เป็นกำลังใจให้คนอื่น กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย แบ่งปันวิดีโอนี้ให้กับผู้สูงอายุคนใดก็ตาม ที่ต้องการได้ยินข้อความนี้ เราจะร่วมกันเปลี่ยนแปลงวิธีที่สังคมปฏิบัติต่อผู้สูงอายุทีละขอบเขต จำไว้ว่าคุณสมควรได้รับความเคารพในทุกๆวัย